หันธรรมยังเมตตาภรณังกโรมาเส อานังสุขิโตโหมี ขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิทุโคโหมี จงเป็นผู้ไร้ทุกข์ อาเวโรโหมีจงเป็นผู้ไม่มีเวร อัพยาปโชโหมี จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อานิโคโหมีจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุข สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพสัตตานาพยาปชาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล สัพเพสัตตาลัทธสัมปติโตมาวิคาชันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารณา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสันติ จากทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จากต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป อันธรรมยังอุทิสนาทิทานาคาทายโยพนามาเส อิมินาปุญญกรรมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตรา อุปัชฌาผู้เลิศคุณ อาจาริยูปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชา สุนจันและราชา คุณวันตานาราปิจา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพระมมาราชอินทาจา พรหมานและอินทราช โลกปาลาจเทวตา ทั้งทวยเทพและโลกบาล ยะโมมิตามนุสาจา ยมราชมนุษย์มิตร มัชตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จ้องปราณ สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสารทุกทวนหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเม บุญพ้องที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจติวิทังเทนตุ ให้สุขสามอย่างล้น ขิปังปาเปทโวมะตัง ให้รู้ถึงนิพพานพรัน อิมินาปุญญกรรมเมนา ด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนาจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ขิปปาหังสุรเพเจวา เราพลันได้ซึ่งการตัด ตัณหุปาทานาเจทานัง ตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมัง กว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสัพพทาเยวา มาลายสิ้นจากสันดาน ยะถาจาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิด อุชุจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สัลเลโควิริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาราลพันตุโนกาสัง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุนจะวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถ ธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโทปัจเจกพุทโธจา พระปัจเจกพุทธสม สังโฆนาโทตโรมะมัง ทบพระสงฆ์ที่พึ่งพยอง เตโสตมานุภาเวนา ด้วยอานุภาพนั้น มาโรกาสังลพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ทัสสะปุญญานุภาเวนา ด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง มาโรกาสังลพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขออิทธพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวะสมิจตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปัณณรโสยธา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มณิโชติระโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวา ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังธรรมสี่ประการคือ อายุวันนะสุขภลา ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ อายุโทภรโททีโรผู้มีปัญญาให้อายุให้กำลัง วันนะโทปฏิภาณโท ให้วันนะให้ปฏิภาณ สุขัสสะทาตาเมธาวี ผู้มีปัญญาให้ความสุข สุขังโสอธิคาชติ ย่อมได้ประสบสุข อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท บุคคลผู้ให้อายุพละวันนะสุขะและปฏิภาณ ทีคายุยัสวะโหติยถะยะทุปปาชติติ บังเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืน มียศยศในที่นั้นๆดังนี้ อคโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชาณตัง เมื่อบุคคลรู้จักธรรมอันเลิศ เลื่อมใสแล้วในความเป็นของเลิศ อาเคพุทเทปัสสนานังเลื่อมใสแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ทักขิเนยเยอนุตตเร ซึ่งเป็นทักขิเนยยะบุคคลอย่างเยี่ยมยอด อาเคธัมเมปัสสนานังวิราคูปัสเมสุเข เลื่อมใสแล้วในพระธรรมอันเลิศ ซึ่งเป็นธรรมอันปราศจากราคะและสงบระงับเป็นสุข อาเคสังเคปัสสนานัง เลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศ ปุญญาเขเตอนุตตเร ซึ่งเป็นบุญญาเขตอย่างยอด อาคัสมิงทานังทะทะตังถวายทานในท่านผู้เลิศ อาคังปุญญังปวัตติบุญที่เลิศย่อมเจริญ อาคังอายุจาวันโนจา อายุวันนาที่เลิศ ยาโสกิติสุขังพลังและยศเกียรติคุณสุขภาละที่เลิศย่อมเจริญ อาคาสธาตาเมธาวีอาคาธรรมสมาหิโต ผู้มีปัญญาตั้งมั่นในพระธรรมอันเลิศแล้ว ให้ทานแก่ท่านผู้เป็นบุญญาเขตอันเลิศ เทวภูโตมนุโสวา จะไปเกิดเป็นเทพยดาหรือมนุษย์ก็ตาม อาคัปปโตปโมทติติ ย่อมเป็นผู้ถึงความเป็นผู้เลิศบันเทิงอยู่ ดังนี้ อาเลททันติสาปัญญาวทัญญูวีตมัจจรา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนมนาตาสวิปุราโหติทักขินา ทายกทายิกาทั้งหลายเหล่าใด เป็นผู้มีปัญญามีปกติรู้จักคำพูด ปราศจากตระหนี่มีใจเลื่อมใสแล้วในพระอริยเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ตรงคงที่ บริจาคทานทำให้เป็นของที่ตนถวายโดยการนิยม ในการสมัยทักษิณาทานของทายกทายิกานั้น เป็นสมบัติมีผลไพบูลย์ เยตถะอนุโมทันทันติเวยาวจังกโรนติวา ชนทั้งหลายเหล่าใด อนุโมทนา หรือช่วยทำการขวนขวายในทานนั้น นาเตนะทักขินาโอนา ทักษิณาทานของเขามิได้บกพร่องไปด้วยเหตุนั้น เตปิปุญญัสสภาคิโน แม้ชนเหล่านั้น ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งผลบุญนั้นด้วย ตัสมาทาเทนะปฏิวานาจิโตยัตถทินังมหพลังเหตุนั้นทายกทายิกาควรเป็นผู้มีจิตไม่ท้อถอย ให้ในที่ใดมีผลมาก ควรให้ในที่นั้น ปุญญานิปารโรกัสสมิงปฏิทาหนติปานินันติ บุญย่อมเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ทั้งหลาย ในโลกหน้า ดังนี้ ทาสิเมอากาสิเม ญาติมิตาสขาจะเม บุคคลมาระลึกถึงอุปการะอันท่านได้ทำแก่ตนในการก่อนว่า ผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เรา ผู้นี้ได้ทำกิจนี้ของเรา ผู้นี้เป็นญาติเป็นมิตรเป็นเพื่อนของเรา ดังนี้ เปตานังทักขินังทัชชาปุเปกตะมนุสรัง ก็ควรให้ทักษิณาทาน เพื่อผู้ละโลกนี้ไปแล้ว นะหิรุณนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา การร้องไห้ก็ดี การเศร้าโศกก็ดี หรือการร่ำไรรำพันอย่างอย่างอื่นก็ดี บุคคลไม่ควรทำทีเดียว นาตังเปตานามาทายา เพราะว่าการร้องไห้เป็นต้นนั้น ไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายผู้ละโลกนี้ไปแล้ว เอวังติทันติญาตโย ญาติทั้งหลายย่อมตั้งอยู่อย่างนั้น อายัญจะโคทักขิณาทินนา ก็ทักษิณาทานนี้แล อันท่านให้แล้ว สังคัมหิสุปฏิทิตา ประดิษฐานไว้ดีแล้วในสงฆ์ ทีฆรตังหิตายาสถานาโสอุปกปติ ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้น ตลอดกาลนานตามฐานะ โสยติธัมโมจะยังนิทัสสิโต ญาติธรรมนี้นั้น ท่านได้แสดงให้ปรากฏแล้ว เปตานะปูชาจากตาอุลาลา และบูชาอันยิ่งท่านก็ได้ทำแล้ว แก่ญาติทั้งหลายผู้ละโลกนี้ไปแล้ว พาลัญจะภิกขุนามานุปทินังกำลังแห่งภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าท่านได้เพิ่มให้แล้วด้วย ตุมเหหิปุญญังปาสุตังอนัปปกันติ บุญไม่น้อยท่านได้ขวนขวายแล้ว ดังนี้แล